สวัสดีครับ สวนฟาร์มความสุข ปามาผ่อวิถีชีวิตของป้อก๊างัว แล้วก็คนเลี้ยงงัวเนาะ บ่าเดี่ยวเป๋นหน้าฝนก็เลยเตรียมหญ้าเตรียมก๋งไว้ปลูกแพงโกลาครับ แพงโกลาสามารถปลูกใจ๊ได้ตึงหน้าฝนหน้าแล้งเนาะ ก็เลยปลูกแพงโกลาซะส่วนใหญ่ครับ แล้วก็ลูซี่เป๋นบางส่วน เพื่อตี้จะรองรับก๋านซื้อขายของงัวตี้จะเข้ามาในมือเฮาเนาะ เอาไปหื้อในกาดในก๋ง แล้วก็งัวเลี้ยงงัวตอมครับ นี่ก็งัวหมู่ของแม่เนาะ ตี้บ้าน ถ้าใผอยากได้งัวงามงัวคัดก็มาเลือกมาชมกั๋นได้เนาะ ติดต่อมาได้ครับ 0917162906 หรือว่าผ่อตี้คอกตี้บ้านจำไก่ ดอยคำใต้ พะเยาได้เนาะ เข้ามาผ่อตี้คอกได้ เลือกเอาตั๋วใด ซื้อขายกั๋นหมดครับ ใผอยากได้งัวเลี้ยง งัวจะได้งัวแดง งัวเหล่ก็มีครับ งัวไทยก็มี ราคาก็มีทุกตั๋วครับ ขอหื้อมาเลือกมาชมกั๋นก่อนเนาะ บ่าเดี่ยวนี้ราคางัวก็งัวปู้ไปก่อนครับ งัวปู้อ้วนไปก่อน แล้วก็งัวแม่ซื่อ แม่ซื่อแม่มานอ้วนไปก่อน งัวอ้วนดีครับ งัวผอมนี่ราคาห่างกั๋นหลายครับ ห่างกั๋นเป๋นหลัก 5,000 หลักหมื่นปู้นนะครับ ดีบ่ดีเปิ้นขายบ่ได้ครับ เศรษฐกิจมันบ่ค่อยดีเนาะ อย่างเนี่ยครับ เปิ้นก็เศรษฐกิจบ่ดีก็เลยขายรถดูดออกนะครับนี่ กั๋นซื้อมาบ่มีคนขับคนก๋งเนาะ บ่าเดี่ยวก็เฮาก็มาลากงัวนี่ครับ ก็รอเปิ้นเอารถออกครับ เปิ้นขายรถดูดตวย แล้วก็มีคนมาต่อมือเนาะ เจ้าของเปิ้นก็รอตวยกั๋นครับ ดีครับ แต่ดีครับ วันนี้คนหลายคนนักครับ เอารถมาสองกั๋น จ้วยกั๋นจักกั๋นตื้นดีครับ วันนี้นะ เสร็จแล้วก็จักงัวขึ้นครับ หมดกั๋นอยู่เจ็ดตั๋วครับ งัวปู้หกตั๋ว งัวแม่ตั๋ว งัวแม่หลอดหมื่นครับ งัวปู้มีหลักหมื่นป๋ายกับหลอดหมื่นมาเนาะ มีตึงตั๋วใหญ่ตั๋วน้อยเฉลี่ยกั๋นไป ใผอยากได้งัวไปเลี้ยง งัวปู้ งัวแม่ งัวป้อพันธุ์ก็ตั๊กทายกั๋นมาได้ แต่งัวป้อพันธุ์นี่ก็ต้องมีเวลาก๋านตี้จะคัด จะคัดหื้อเป๋นเจื้อกเป๋นจูง นิสัยมันก็ต้องดีๆ หน้อยเนาะ นี่ก็ขึ้นรถป้อเดือนอยู่สี่ตั๋วครับ สี่ตั๋วขึ้นรถป้อเดือน แล้วก็รถเฮาขึ้นแหมสามตั๋วเป๋นเจ็ดตั๋วเนาะ ของป้อเดือนขึ้นงัวปู้ครับ
ได้ตังค์เอาเนี่ยเนาะ
นี่ก็เป๋นผู้ช่วยเปิ้นเนาะ
โปโล โปโล
ปู้สาม แม่นึ่งครับ นี่นะ งัวต้องงัวแม่ แม่ก็ต้องอ้วนๆ ตุ๊ๆ ครับ เจ้าเปิ้นก็ต้องมารอมาผ่อมาจ้วยกั๋นว่า เออ ตั๋วนี้ ตั๋วนี้เปิง แต่ก็ถูกต้องก็จะซื้อขายกั๋นเนาะ เนี่ย หลัง ผ่อตังหลังครับ อ้วนตุ๊บอ้วนตับนะ ของป้อเดือนมันยังแข็งหน้อย มันต่ำเนาะ พอขึ้นแล้วก็จัดเจื้อกเก็บเจื้อก ครับ ผ่องัวว่ายืนดีก่อ ถ้าบ่ยืน ถ้าบ่ยืนก็พยายามตี้จะเอาหื้อมันลุกครับ จะได้งัวจะได้แลบจับกั๋นดีครับ ต๋อนขี่รถมันจะได้ขับ ขับมันจะง่ายเนาะ มันบ่ส่าย มันบ่โยนนะครับ พอตั๋วนึ่งมีตั๋วนึ่งนอนก็คือต้องหื้อลุก ลุก พยายามหื้อลุกเนาะ แต่ถ้าบ่ลุกก็จ๋ำเป๋นลากไปเนาะ แต่มันจะต้องอืดนะครับ แต่ถ้าจัดท่าหื้อดีๆ หน้อย เก็บเจื้อกเก็บก๋ง พองัวปู้นี่มันไปก่อน งัวปู้นี่มันขายดี เอาไปก็เสี้ยงลึ่งเสี้ยงลึ่งอะครับ ราคามันก็จะ ดีดน้อยเหลืองัวแม่เนาะ งัวแม่ซื้อก็ซื้ออยู่ครับ แต่ขอตุ้ยๆ อัดๆ เนาะ ถ้าอัดก็ราคาห่างกั๋นหลายครับ เนี่ยครับ จะเอาปู้หมด เอางัวปู้เนาะ งัวปู้มีสามตั๋วครับ กั๋นนี่เนาะ นี่ครับ ตั๋วดำนี่บ่เถิงหมื่นครับ ตั๋วขาวนี่ก็หมื่นป๋าย แล้วแต่สภาพงัว กำนี่ติดเลือดครับ ติดหนังดี งัวแก่
สวัสดีครับ
งัวปี๋ป๋าย แล้วก็งัวบ่เถิงปี๋ก็มีอยู่ ตั๋วดำนี่แต่บ่เถิงปี๋ กิ๋นนมอยู่ครับ ขายงัวขำนมมันตึงดีนะครับ อ้วนตุ้ยใส หมู่นี้ก็งัวแก่ ถ้าปี๋ก็ต้องปี๋ป๋าย ปี๋ป๋ายน้อยๆ หรือว่ามีน้องแล้วก็จะได้เป๋นหมื่น หมื่นป๋ายเนาะ นี่มาผ่องัวครับ เปิ้นมาโทรมา มาผ่องัวหมู่นี่ลอว่าจะขายจะหยังเลี้ยงละ เยียะไฮ่เยียะนาอิด แล้วก็เลี้ยงงัวตวยมันเหนื่อยเนาะ ก็เลยจะขาย งัวแต่แก่แต่อ้วนตุ๊บอ้วนตับครับ ได้เลี้ยงทุกวันเนาะ เลี้ยงต๋ามคันเนาะครับ ไฮ่นาไฮ่ข้าวเปิ้นก็อยู่ข้างๆ แต่มันบ่กิ๋น ไฮ่งัวเปิ้นดีนะ งัวอ้วนครับ งัวหมู่นี้ก็หมื่นป๋ายเถิง 20,000 คู่แม่ลูกก็หมื่นป๋าย ถ้าใผอยากได้งัวไปเลี้ยงก็ติดต่อมาได้ ถ้าเปิ้นยังบ่ขายเนาะ แต่ข้อเสียของคอกนี่คือ มันบ่เป๋นเจื้อกเป๋นปอครับเนาะ อ้วนดีครับ งัวอ้วนดี แต่เปิ้นจะขายอยู่ แล้วก็อู้จ๋ากั๋นก่อน ราคาใก้เคียงกั๋นก็หื้อราคาไว้ แล้วเปิ้นจะขายบ่ขายก็เอาเจ้าของเปิ้นว่าเนาะ
โอ้โห
ก็ไปผ่อเปิ้น นี่ครับ ชีวิตป้อก๊างัวก็จะเป๋นประมาณนี้เนาะ มีค่าใจ๊จ่ายในก๋านเดินทาง เสียเวลาในก๋านเดินทาง ซื้อขายบ่ใจ้ซื้อขายกั๋นกำเดียวครับ เฮาบ่ใจ้หันกั๋นกำเดียว บ่อั้นก็ใผก็เยียะได้เนาะ มันก็มีความยากความง่ายของแต่ละคอกแต่ละคนตี้มันจะเจื้อใจ๋กั๋นก่อ บางคนก็ว่า เออ จะขายแปงขายถูกล้ำไปเนาะ ดังนั้นก็ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ไว้ตวยเด้อครับ ถ้าใผมีข้อสงสัยหยังก็สอบถามกั๋นมาได้เนาะ